ครับที่ทางเทศบาลนะครับคลองพิไกรนะครับได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับนักเรียนที่มีฝันทางด้านดนตรีนะครับวงดนตรีชุมชนบ้านเขาแก้วนะครับโดยการนำทีมของท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับท่าน ผู้อำนวยการสมเดชสุรเดชนะครับก็ได้ก่อตั้งวงดนตรีนี้นะครับขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วเองนะครับก่อตั้งวงดนตรีแล้วก็เริ่มจากวงดนตรีลูกทุ่งนะครับนะข้างหลังก็จะดังกระทึกนิดนึงนะครับ ก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ไปประกวด เป็นตัวแทนภาคเหนือนะครับเป็นแชมป์ภาคเหนือนะครับไปประกวดระดับประเทศได้เหรียญทองระดับประเทศมานะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นวงลูกทุ่งนะครับแต่วันนี้ที่เรานำมาไม่ใช่วงลูกทุ่งนะครับเรานำวงสตริงมานะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวจะนำวงลูกทุ่งมานะครับ
มีเครื่องเป่าอย่างนี้เขาเรียกเป็นอะไรครับมีเครื่องเป่าด้วยสไตล์
วันนี้จะออกแจ๊สบลูนิดๆนะครับนะ
คือผมอยากจะรู้ว่าหลายท่านที่อาจจะไม่เคยฟังนะครับดนตรีแบบนี้แล้วมีเครื่องเป่าอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าดนตรีอะไรครับ
อาจจะมีเครื่องเป่าลักษณะนี้นะครับวงลักษณะของวงนะครับก็จะเป็นวงสตริง combo นะครับซึ่งมีเครื่องเป่ามาผสมนะครับถ้าเป็น เครื่องเป่าถ้าเป็น3x3 2 4x4 อะไรลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็น big band นะครับอันนี้เป็นแบบย่อมๆครับเป็นสตริง combo นะครับก็ combo ก็คือมีเครื่องเป่ามาร่วมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับได้ให้ความรู้อาจารย์ประชากรขอบคุณครับก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นแจ๊สอยู่ด้วยแล้วก็ผสมกับบลูนะครับใครที่สนใจทางด้านแจ๊สนะครับคงจะชอบแหละนะครับ วันนี้มือกลองขอแนะนำนะครับไอตัวนี้เตะบอลเก่งมากครับ <laughs> เอาละครับพร้อมนะครับถ้างั้นนะครับทุกท่านครับเชิญพบกับวงนี้นะครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วนะครับชื่อวง Student ครับเชิญครับ
วิดีโอถ่ายไว้มั่งว่าแบตหมดวะ
ฉันนั่งยิ้มรำพัน หัวเราะรำพัน สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตคือความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ถึงแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นก็จะเปิดหัวใจ โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ถึงจะได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ถึงแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เคยรักนั้นก็จะเปิดหัวใจ โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ขอบคุณครับรับฟังบทเพลงต่อไปนะครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านที่มานั่งชมในวันนี้นะครับ ผมทุกคนรักเมืองไทยเหมือนผมไหมครับแต่ว่าผมวงนี้รักเมืองไทยเหมือนกันครับเลยฟังเลยดีกว่าครับ ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยกันตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีออกไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไก่แหล่แหล่ต้องสบายฝรั่งทั้งไทย very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ ฉันแล้วไปอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีดแล้วไปอยู่เมืองไทยฉันแล้วไปอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีดแล้วไปอยู่เมืองไทย ฉันแล้วไปอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีดแล้วไปอยู่เมืองไทย ฉันแล้วไปอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีดแล้วไปอยู่เมืองไทย ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยกันตั้งนานหลายปีเจ้านี้นึกถึงใจอยากเช่ามาใส่แล้วไปเที่ยวกระบี่กระดามันละกระดาคนไก่ฝรั่งออกกันไปก็I want to see มาถึงแล้วฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่ผือไม่เบื่อไม่เบื่อลอยลอยดีโจกองกันชกกันตานเช้าเรือนี่ว่าลั่นของเข้าดีโจกองกันชอกลั่นตา